อาชีพของพ่อที่ท่านสานก่อมานาน คืออาชีพให้บริการ อยู่ตามร้านค้าทั่วไป เสริมสร้างความสุข ส่งต่อให้ลูกด้วยใจ อาชีพที่ท่านก่อไว้ ส่งผมได้หากินทุกวัน อาชีพของพ่อ บัดนี้ไม่มีท่านแล้ว ให้ผมเจริญตามแนว เสียงจะแจ๋วมาแล้วครับท่าน
เปียตึกก่อนมุนโตนา
จากโทรโ
ขง เปียตึกก่อนมุนได้ก็บัดทะเบียนโตนา
ที่พ่อใช้อยู่ทุกวัน หากใครยินเสียงนี้นั้น เรียกบริการกันได้
ไอ้สลับมือรถก็มันคือ
ผู้ฟัง ลับมีด ลับมีด มีใครสนใจไหมครับ
មានតែថ្ងៃសុក្រ ថ្ងៃសៅរ៍
เสียงที่ท่านได้สดับ คุ้นเคยกันมาอย่างดี เป็นเสียงของพ่อที่ท่านหาเลี้ยงชีวี ทั่วตลาดในย่านแห่งนี้ รู้ดีว่าพ่อนั้นเก่ง
หมอชาดุล
อาชีพของพ่อ วันนี้ผมมาสืบสาน โปรดรับผมเป็นลูกหลาน เมตตาใช้งานสักคน เพราะความยากไร้ จึงต้องดิ้นหนีเพราะจน โปรดได้เมตตาสักหน เรียกใช้คนจนสักครั้งเถิดนา
ลับมีดลับกรรไกรสนใจรับกันได้นะครับ ลับมีดลับกรรไกรสนใจรับกันได้นะครับ มาใช้บริการกันได้เลยนะครับ มีดสแตนเลสด้ามละ 10 บาทเท่านั้น มีดปังตอสับกระดูกนะครับ สับเนื้อนะครับ ด้ามละ 15 บาท หรือว่าจะเป็นทางด้านมีดอิโต้นะครับ ท่านก็มาใช้บริการกันได้ด้ามละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับ ลับมีดลับกรรไกรสนใจรับกันได้นะครับ สำหรับกรรไกรตัดหญ้านะครับ ก็ราคาเพียง 30 บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าจะเป็นกรรไกรตัดผ้านะครับ เรานำมาวันนี้นะครับ มาบริการนะครับ ในราคาเพียงด้ามละ 15 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ รีบโดยด่วนเลยครับ ด้านหน้าด้านในนะครับ ในซอยนะครับ หรือว่าจะเป็นด้านข้างนะครับ ริมถนนนะครับ หนทางนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ รีบโดยด่วนเลยครับ บริการลับมีดผ่านมาแล้วนะครับ ลับมีด รับกรรไกร สนใจรับกันได้นะครับ
อาชีพของพ่อที่ท่านสานก่อมานาน คืออาชีพให้บริการ อยู่ตามร้านค้าทั่วไป เสริมสร้างความสุข ส่งต่อให้ลูกด้วยใจ อาชีพที่ท่านก่อไว้ ส่งผมได้หากินทุกวัน อาชีพของพ่อ บัดนี้ไม่มีท่านแล้ว ให้ผมเจริญตามแนว เสียงแจ๋วๆ มาแล้วครับท่าน จากโทรโข่งที่พ่อใช้อยู่ทุกวัน หากใครยินเสียงนี้นั้น เรียกบริการกันได้ผู้ฟัง ลับมีด ลับมีด มีใครสนใจไหมครับ เสียงที่ท่านได้สดับ คุ้นเคยกันมาอย่างดี เป็นเสียงของพ่อ ที่ท่านหาเลี้ยงชีวี ทั่วตลาดในย่านแห่งนี้ รู้ดีว่าพ่อนั้นเก่ง อาชีพของพ่อ วันนี้ผมมาสืบสาน โปรดรับผมเป็นลูกหลาน เมตตาใช้งานสักคน เพราะความยากไร้ จึงต้องดิ้นหนีเพราะจน โปรดได้เมตตาสักหน เรียกใช้คนจนสักครั้งเถิดนา
ลับมีดลับกรรไกรสนใจรับกันได้นะครับ มาแล้วนะครับ ลับมีดครับลับมีดมีดไม่คมนำมาลับกันได้สำหรับพ่อค้าแม่ค้า ไม่ว่าจะ มีดไม่คมมีดหมดคมนะฮะเอามาทำใหม่ได้เลยนะครับ ราคาก็พิเศษนะครับไม่แพงนะครับ อย่างที่คิด มีดสแตนเลสด้ามละ10 บาทเท่านั้นมีด ปังตอเนื้อเหล็กนะครับ ด้ามละ15 บาท หรือว่าจะเป็นด้าม มีดอิโต้นะครับ ด้ามละ20 บาทท่านใดสนใจนะครับ มาเลยครับ รับรองความคมนะครับ มีดครับ นำมาลับได้เลยนะครับสำหรับมีดที่หมดคมนะครับ สำหรับคุณพ่อค้าแม่ค้าก็ตามแต่นะครับ หรือว่าจะเป็นคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ได้ยินเสียงนี้แล้วอย่าพลาดอย่าลืมเด็ดขาดนะครับสำหรับ มีดนะครับ บริการลับมีดมาแล้วครับ
ไอ้หนุ่มบิ๊กซีวันนี้พี่มาขายปลา สุขใจนักหนา พี่อยากมีปลาเป็นเพื่อน ปลาเล็กปลาน้อยพี่คอยส่งให้ถึงเรือน เจ้าอย่าแค่เชือนงามงอนอย่าเบือนหน้านี้ เจ้าอย่าแค่เชือนงามงอนอย่าเบือนหน้านี้ พี่อยู่บิ๊กซี วันนี้พี่มาขายปลา ยินเสียงพี่ยา น้องจ๋าจงได้ปราณี ขอทานน้ำใจ สร้างไว้โบกมือให้ที สร้างสรรค์ไมตรีคนดีราคาไม่แพง รสชาติก็ดีวันนี้ราคาไม่แพง พี่มาขายปลาเพราะว่านี่ความยากจน วอนแม่หน้ามน คำจุนอุดหนุนช่วยที รสชาติไม่หวานไม่ได้เติมแต่งด้วยสี แต่ใจพี่นี้ให้น้องจะเกินราคา แต่ใจพี่นี้ให้น้องจะเกินราคา พี่อยู่บิ๊กซี วันนี้พี่มาขายปลา สาวใดนำพาขายปลาร่วมทางสร้างฝัน หวังเก็บเงินทองคงได้ร่วมหอสักวัน พี่นี้ทำงาน ทำงานอยู่ที่บิ๊กซี พี่นี้ทำงาน ทำงานอยู่ที่บิ๊กซี
อาชีพของพ่อ ที่ท่านสานก่อมานาน คืออาชีพให้บริการ อยู่ตามร้านค้าทั่วไป เสริมสร้างความสุข ส่งต่อให้ลูกด้วยใจ อาชีพที่ท่านก่อไว้ ส่งผมได้หากินทุกวัน อาชีพของพ่อ บัดนี้ไม่มีท่านแล้ว ให้ผมเจริญตามแนว เสียงจะแจ๋วมาแล้วครับท่าน จากโทรโข่ง ที่พ่อใช้อยู่ทุกวัน หากใครยินเสียงนี้นั้น เรียกบริการกันได้ผู้ฟัง ลับมีด ลับมีด มีใครสนใจ ไหมครับ เสียงที่ท่านได้สดับ คุ้นเคยกันมาอย่างดี เป็นเสียงของพ่อ ที่ท่านหาเลี้ยงชีวี ทั่วตลาดในย่านแห่งนี้ รู้ดีว่าพ่อนั้นเก่ง อาชีพของพ่อ วันนี้ผมมาสืบสาน โปรดรับผมเป็นลูกหลาน เมตตาใช้งานสักคน เพราะความยากไร้ จึงต้องดิ้นหนีเพราะจน โปรดได้เมตตาสักหน เรียกใช้คนจนสักครั้งเถิดนา
ថ្ងៃណាមិនទិញនឹងធ្វើអុយស៊ី តែគ្នាទៅទិញរហូតពីសាន ទៅមើល ไม่รู้จะซื้ออะไรกิน มีอย่างเดียวผัดไทยกับปลา
รวมโฮบยาเนาะ
ของถูกด้วย ศึกษาคนปราสาท มีของกินเยอะ ใช่ ไอ้นมของกินที่ อะไรนะ
ฮะ
อำเภอปราสาทนะ มันมีโกโก้หอ ของดีอำเภอปราสาทอะไรนั่นน่ะ
นมไหม นมเหรอ
ก็แต่ว่า เดี๋ยวเขาก็โพสต์ขายนู่นขายนี่เยอะอะ ของกินเยอะแยะทุกวันเลยอะ
โอ้ ច្រើនណាស់ របស់ហូបនោះ
แล้วไอ้เนื้อย่างตรงไหนที่อร่อย
เนื้อย่างนะ
เขาบอกว่าแถวนิคม ทางไปนิคม
เนื้อย่าง
จ้ะ
เนื้อย่างไปอันนี้เลย ร้านอิงฟ้า
ฮะ
อิงฟ้า
ตรงไหน
อิงฟ้าเลยไอดีโฮมไปอ่ะ เลยไป ตรงยูเทิร์น ย้อนยูเทิร์นก็เข้าอิงฟ้าได้เลย นู่นจะงานอย่างดี
ตรงไหนก็ไม่รู้
ดูโฮมก็ตรงแยกปราสาทไง อิงฟ้าอร่อยสุด
เขาบอกว่า อะไรนะ ซอยไอ้โรงงานน้ำตาลนะ น้ำตาลเลย
ยู สนามเต้ ไข่หน้าเว้ย น้ำจิ้มได้ยังหน้าเว้ย